เจริญพรพ่อแม่อ้อเมือ่อนี้สีมาเบาหนังซื้อโจคอมเนาะโจคอมการยังมีทันได้เป็นหนังซื้อกันเลยว่าสีเบาแล้วตัวกฮองตัวหอเเหินก้อนทําอิดเนาะเพิ่นกันยังมีทันได้เคยนเป็นไม่เพิ่นแต่ว่ายังมีทันได้หูวจักการพองสระไม่เพิ่อนอนะแต่ว่าการเคยนอีเคลนได้กายยืนปุ้มนี่กายได้เมื่อแต่ว่าเ้อมาอ่านตัวจริงนะอ่านไม่ได้มันโจคอม อ่าแต่กาสีเริ่มมาเค้ตั้งแต่ก่อไกล้อไขไปแหละเริ่มขึ้นไปพอออกไม่ออกเลยนี่แสยงว่าสีมาเขาเบิ่งภาพบรรยากาศเหมือนกันเนาะกราสิเป็นนั่นเลยกาสีมีเสียงเทศเขานำเดิพระาะว่าเพิ่นเปิดเสียงเทศเนาะตอนเช้าๆมื้อนี้ก็ได้หลังจากสอนจุ่คอมแล้วนี่ก็ประมาณ8ปดโมงนี่กาจุบ้างกาสีได้ไปซักวัคซีนเข็มที่สองดูทีโปรตำโลดของการกุมเนาะบ้านตอแล้วนี่แหละก็ ซื s s ้อว oh, ัคซีนกับเจ้บ้างก็มีจือเนาะมีอยู่ยังมีแต่แร้ออมาอ่ะตอนนี้ก็เสียเบิ้งภาพบรรยากาศอันนั้นเธอจกของก่อนเบาเธอจกของก่อนเนาออ่ะมาเบิ้งหนุนหงันเด้อะวันนี้เด้อเริ่มเขียนเลยนะมือนั้นจืดด้ที่มือนะมือนั้นเธอเขียนทอดอันเขาเลยอ๋อโอ้บอกย้อนยุ่งเราเขียนเราเขียนเตมือไปเบิ้งแต่เราเขียนเสนาเมื่อเลยมือมัดูหน้าที่จือได้แหมือนเนาะอ่า นี่อันนี่เอาไปดูหมอกันเป็นหัเขีกอก่นอเห้วตื่อะตี้มือนี่เป็นมีอพีทีทะเลก็ที่ได้เห็นหงซื้อเนี่ยเดินเขียนลายมือเลยเนาะขอไขขอไข Ngongo Ngongo n g o n o Đăng đáng <laughs> anh đáng đắng à? đâu mà anh tôi đây nè khoai có, khai, ừ. có đi khoai đi cho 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 xưa cho sang nhung cho đích ừ phải... ta nó vậy như Tho thung mà này. Tho tho thung tho thung thung tho thung tho thung tho thung ừ. tho thung ngang ngang tho thung tho นนนอันนี้ก็สบสวัแล่งสบายดีในแลงสบายดีไม่ออกไปรงเห็น่บ่อิศหนึ่งทิศหนึง่งผ่านมาไม่ได้ไปยบอทิศหนึ่งผ่านมาจะไม่ได้ไปบ่บปนี่เป็นแล้วแปเงปเงห็น่อสูงทางดูเขียนหนังสือเขีนไว้เวลยอเขีนไว้เลย

ฮ <c oughs> ันนี่เล้อเด้ตัวเล้อน,น,นี่เพ้าะพอปนอันพอผึ่งพอพ,พอพ้นพอคูพอให้มอเมวมอมลอลีนยอยา่าอ้าวสบายดีท้งแพงสบายดีเน่สบายดีพนะ่อแม่เป็นไรสบายดีพ่าเจ้าลยสบายดีมา,า,าตาตูต้ทะ จักเละฮะจักเละจักเละอ้ยนี่มัว่าตัวขอบนี้ตัวขอบนี้นี่ตัวเพื่อต่อไปฮันตอนเพิ่มตีผู้บาก็มีห้เบิ้งตีมันยังมันยังเปดตัวเลนั่ตัรฮันลินนี่เลรอลารอลาหวือน่เราเขีนจะเขนหือมมวรอริงรอลา รอละบันนี้เอ้ามีมีนเล่นชรอระคังรอระคังก้อนรอลิงรอดูรอระคังรอระคังรอดูรอระคังเลยรอรคังก้อนเนาะรอระคังรอระคังเหมือนกัรอลิงพอตันจะวอกก้อนนะรอเพื่อรอระคังบอ่จะวอกก้อนรอระคังอี่ รอลาวันนีารอาอย่านี้บอีบอีเลยีงเพงแล้วละครกอริงรอิงบอีันนี้บอีอีอีเดี๋ยวน่นีตัวน้ล้ๆคือตนั่นแล้วเออบอบี้อ๋อวันนี้

หางหน้าเดียวเนี่ยเออให้มันขึ้นมากหรือก็ลงมาหน่อยนึงขึ้นมาอีกมันใหญ่เกินมีแต่ถึงอืมหางขึ้นนิดนึงเออเดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มาเขียนพยัญชนาคผสมมีเจโตยัญชนะพยัญชนาคผสมมีเจโต จือเ right? oh. uh ้อ huh. จ oh, oh, ืดไห้อันนี้นะเขาเอื้นหรออันนี้นะามายืนพยายศนนผสมหององออันนี้นะหอหันหอหันเสื้อตังอนี่เป็นงอเด้อเขาอ่านะไนะเขาอ่านง้ออ้อง้อง้ององ้อ มันมันมันผสมกันเด้ตัวมันผสมได้นี่มีแต่ตัวหอตัวหอตัวนตัวหอตัวมแล้วก็ตัวหอตัวงตัวหอตัวยอจิเอาบ่เจิเอาผสมกันนี่เออบนี้ก็สิบ่ไปเอาลงคินเบิ่งพัญชนะผสมนี่7ตัวเขนได้กันตัวหอหองนี่มันอย่ดกันคือตัวหอกับตัวงอเฮามันติดกันเลงุ่มนี่

หมอมันแทนให้นะมันมันผสมกันนะนะเี๋ยนี้นนี่แล้วก็รอรอลิงก่อนบ่นี่รอแบบนี้เอหฮานแล้วก็รอลิงหรือสิเขียนรอแบบนี้ก็ได้นี่คั่นเฮาบ่สิใช้รอลิงเฮาก็ใส่ตัวทงท้ายนี่ก็ได้เออนรอคือกันรอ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 หันลิ้นนอยนึงรอเออๆแบบนั้นก็ได้แต ขั้นขั้นเขาเขาอยากใส่ตัวลุมนี่เขาก็ต้องใส่ลออริงทั้งท้ายอืมกาตัวลุมเออคัารใส่ตัวลุมแล้วก็แล้วทั้งทั้งลออริงอือก็แลหันบอวี้เออหนวดบอสหัหันอืบอวี้เออหนวดบอบอสอือบอสอย่างนั่นแหละมันผสมกันดิอันที่ไดียวนี่ตัวนี้ตีสีอย่างเนาะตัวนี้เออหนวดสาระสาระนี่มีอยู่สาระอะสาระอ่ะสาระ อีอีสระอือสระอือสระอูสระอูสระเอเอสระเอสระเอสระอเอสระเอสระโอสระโอสระอสระอสระเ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 ออสระอ้วสระอ้วสระอะไรนี่สระเด้อสระสระภาษาลาวมันนะชื่ออยู่ประมาณนี้อันนี้ออามาเนอ

ໂຕໂຕหอๆกับญอนี่เนาะหอหารแล้วก็ญอยุงตาเสริมแม่กันแล้วเฮามาเสริมตัวงออีเป็นหยังเด้บัดนี้หยังเออถ้าตัวหอหาหอหาใส่ม่กันใส่ตัวงออีกนี่ตัวงอนี่เฮาเฮาม่กันมามใส่นี่เป็นหังเป็นหังอันนีอือตัวลอนี่เฮาใส่สระเอ2ตัวางหน้ามันแหละเฮาใส่ตัวลอแล้วก็มตัววอนี่เอิ้นแล้วแล้วอือ ถ้าเขาใส่เขาเขาเขาลืมอันนี้เนาะเขามาใส่ในโทษอย่เอิอแหลกเอานี่มันมีมันมีตัวล้อดิล้อคาถายล้อเอ้ยนี่เดี๋ยวนั่นแหละรอบ่นี่ลีนยังนี่นี่อะไรงองอเออง้อเขาเขาเอาตัวถ่ายมันผิดกับตัวนี้เออ มันมันผสมกันนะดิง้องนอมอรอวอนั่นแหละอ้าวแล้แอบเขียนตัวนี้ก่อนเหมือนแอบเขียนตัวนี้ให้มันจือแล้กกาพ้องเออแอบเขียนให้มันจือก่อนแล้กกาอ่านแบบ how bow อะไรอันนี้กันงออันนี้กัน้ออันนี้กันออันนี้กันมออันนี้กัรออันนี้กับวอจะอ่านแบบนี้อันนี้นี่มือหน้าซ้อนมืออีตอนที่หนึ่งนี้ด้ ngó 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 nhỏ nhỏ mình từ nhỏ sẽ để nhỏ có sẽ ăn lên nó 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 nhỏ nó à. Nó. À. Nó. À. nó mó mó mó, mó. À. có gì ăn Ró. ló vó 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 gì vó gì

ว <War? S 1> อเออสุดท้ายว <War. S 1> อวอจะทำพงพระอารัการกาเป็นบ่เป็นจุ๊บเล่งน,นั่นอันเป็นว่ะไรตอนนี้ตัวบ้างกะได้มาแต่ซักวัคซีนแล้วเนาะพอไม่ออกกะซื้อซื้อปวดปวดบ่นซักเนี่ยจักหน่อยกะจุ๊บบ้างก็ต้องอขอโทษขออภัยไม่ได้ให้เบิ่งภาพบรรยากาศต,ตอนไปซักวัคซีนเนาะเพราะว่าอากาศ โทรศัพท์พักก็เปิดขึ้นเนาะพอดีจะว่างมาแล้วก็เปิดเบิ่งกับรศัพท์เปิดขึ้นเพราะมันดับเองเนาะก็ต้องขอเถิดคองไข้รายๆตอนนี้กะชาวบางก็ต้องขล้ของเข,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 ขอเมื่อเขาเจอพอไม่ออกที่พี่ตามพับสมเบิ่งชาวบางชาวบางก็สิได้จบคลิปไปเพลงซ้ำนี้เนาะเพราะก็สิมีเสียงเนี่ยจักหน่อยเสียงอันหมอหลับเลยเนาะก็ต้องขอโทษขอไภัยหลายๆเสียงกะสี่มีจะแจง้งหมดเลยเนะาะกาฮักกะมาพอเอาไม่อไอกเลไปซักยากาไม่ยาเรา คนก็ไล่ชมโกรธเนาะคนก็ไล่เพราะว่าบางคนก,มกน็มาซักเข็มซ้อมบางคนก็ซักเข็มทำอิฐแะ่พ่อไม่ออกเมื่อเจอเขตตะแล้วนี่หนแหละเพื่อนบอกว่าพักผ่อนจุบ้างแต่ต้องไปพักผ่อนก่อนเนาะแต่ต้องขอคอามเมตตเจอพ่อไม่ออกหลายๆทีท่ติดตามาผสมบางจะบ้างแต่ตอนจดจบคลิปก็ต้องขอโอ้ยใส่ให้พอนเนาะพ่อไม่ออกยืดดีไม่เห็นสุขภาพแข็งแรงเด้อเฮตุเรงงานเลยกับะสบผลสันเลส ทุกหน้าที่ทุกการทุกงานเนาะ,ะเจริญยิ่งขึ้นไปสาธุ